การปะทะกันรอบสองที่เกิดขึ้นบอบช้ำกันทั้งสองฝ่ายนะคะฝ่ายไทยเราเองทำให้ความหวาดกลัวลุกลามอย่างชาวบ้านในอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษค่ะพวกเขาต้องตัดสินใจอพยพออกจากบ้านโดยเฉพาะผู้สูงอายุนะคะต้องถูกพาไปยังจุดปลอดภัยท่ามกลางความโกลาหลที่เกิดขึ้นคุณจิราพรคำพาพันธ์ได้คุยกับนักข่าวพลเมืองค่ะเป็นคนที่ช่วยอพยพชาวบ้านทำให้ได้เห็นภาพจริงของความยากลำบากที่เกิดขึ้นค่ะ ระยะทางเพียง 5 กิโลเมตรคุณผู้ชมแต่ว่าต้องใช้เวลาเกือบ 1 ชั่วโมงนี่เป็นเส้นทางที่ชาวตำบลโพกระสังอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษต้องพยายามหนีออกจากพื้นที่ให้เร็วที่สุดนะคะ ครูขวัญชิด โพธิ์กระสังนักข่าวพลเมืองพาผู้สูงอายุกลุ่มนี้เดินทางไปยังบ้านญาติซึ่งอยู่ในอำเภอเมืองศรีสะเกษค่ะอยู่ห่างออกไปอีก 70 กิโลเมตรนับว่าเป็นเส้นทางแห่งความหวังว่าที่นั่นจะปลอดภัยกว่า
ผู้คนเองก็กำลังในการทยอยในการ เดินทางออก ไป สู่พื้นที่ที่ปลอดภัยนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็บ่จักว่าจาก ขุนหาญจากโพธิ์กระสังไปฮอด พื้นที่เป้าหมายของเราก็คือในเมืองศรีสะเกษระยะทาง ประมาณ 60 เกือบ 70 กิโล เราสิใช้เวลาโดนปานใดครับพี่น้องซึ่งข้างหน้านี่รถติดแฮงเลย
คุณจิราพรคำพาพันธ์ผู้สื่อข่าวของเราได้พูดคุยกับครูขวัญชิดถึงเหตุผลของการอพยพยกหมู่บ้านครั้งนี้เพราะว่าครั้งแรกพวกเขาเลือกที่จะอยู่ต่อนะคะแต่ว่าครั้งนี้ต่างออกไปอะไรที่ทำให้พวกเขาตัดสินใจหนีออกจากบ้านแล้วอพยพไปไกลกว่าเดิมค่ะ
ครั้งแรกที่ทุกคนยังเลือกอยู่แต่ว่าครั้งเนี้ย อะไรที่ทำให้ชาวบ้านกลัวจนต้องอพยพจุดไหนที่ทำให้ชาวบ้านรู้สึกว่าสถานการณ์มันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปต้องอพยพออกมาแล้วค่ะครูคะ
ครั้งก่อน ชาวบ้านเองก็วิตกนะ กลัววิตกเหมือนกันกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นแต่ดีหน่อยแม้ว่าจะระยะเวลาที่มัน ที่เกิดการสู้รบมามันอาจจะจบลงด้วยการพูดคุยเนาะตอนนั้นก็ถือว่าดีแต่ในขณะเดียวกันหลังจากจบลงไปแล้วมันมีบทเรียนหลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้นในพื้นที่เองแต่ในขณะเดียวกันการเยียวยาที่มันเกิดขึ้นรัฐเองให้การเยียวยาในเอกสารบอกว่าให้ผู้อพยพ เสร็จแล้วคนในพื้นที่เองเขาก็ยังมองว่าการที่ไม่อพยพแต่เขาก็ต้องได้รับผลกระทบเหมือนกันแต่เขาไม่ได้รับการเยียวยาในครั้งนี้นั้นจะแตกต่างจากครั้งที่ผ่านมาก็คือว่ารอบนี้มี ข้อความแจ้งเตือนมา
ค่ะ
ของเมื่อวานเนี้ยเมื่อตอนเย็น พอเกิดการแจ้งเตือนปุ๊บชาวบ้านก็มีแต่มองหน้ากันว่าเกิดอะไรขึ้น เสร็จแล้วก็พอ เกิดปุ๊บมีความรู้สึกว่าครั้งนี้น่าจะแรงกว่าจากครั้งก่อน จากที่ครั้งก่อนก็ วิตกกันอย่างมากแต่ว่ารอบนี้ เห็นข้อความขึ้นมาแบบนี้น่า จะรุนแรงจริงๆ
เอามุมของชาวบ้านเลยนะคะชาวบ้านเขาบอกว่าสิ่งที่กังวลที่สุดคือชีวิตของตัวพวกเขาเองทั้งที่พวกเขาไม่ใช่คนก่อเหตุแต่กลับเป็นฝ่ายรับเคราะห์และไม่อยากให้รัฐบาลเอาเรื่องความเดือดร้อนของประชาชนไปเคลมเป็นผลงานของตัวเองค่ะ
อย่างไรก็ตามในเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วเราก็อยากให้มันยุติลงเร็วๆเราก็หวังว่ารัฐจะจริงใจที่จะ แก้ไขปัญหาแล้วก็ หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ไม่อยากให้การสู้รบหรือการปะทะครั้งนี้เป็นเครื่องมือของใครองค์กรใดหรือหน่วยงานใดรวมไปถึงหน่วยงานรัฐเองก็ตามไม่อยากให้มันเกิดไม่อยากให้มันเป็นอย่างนั้นจริงๆเราไม่อยากให้ทุกคนมาเคลมว่าเป็นผลงานหรือความรู้ความสามารถในการบริหารจัดการกับเรื่องนี้ได้
ความโกลาหลที่เห็นตรงหน้าก็ยิ่งทำให้ชาวบ้านกังวลนะคะว่าสถานการณ์อาจจะรุนแรงกว่าที่คาดการณ์แม้ว่าครั้งนี้ทุกคนเตรียมพร้อมมากขึ้นแต่สิ่งที่ชุมชนชายแดนไม่อยากให้เกิดขึ้นก็คือความสูญเสียครั้งใหม่นะคะพวกเขาไม่มีทางอยากให้เกิดขึ้นค่ะ
นั่นเป็นเสียงจากคนในพื้นที่นะครับทีนี้ไทยในสายตาเวทีโลกก็สำคัญ